ฤทธิ์มีดสั้น โกวเล้ง ว.ณเมืองลุง บทที่ 44 เผชิญหน้าโพธิสัตว์หญิง มิว่าเป็นผู้ใดเมื่ออยู่ในสภาพเยี่ยงนี้ต้องแปรเปลี่ยนเป็นกระอักกระอ่วนอย่างยิ่งกระสับกระส่ายอย่างยิ่ง แต่หลีกิมฮวงกลับไม่ได้เป็น แม้นับว่าในใจมีความรู้สึกเยี่ยงนั้นแต่สีหน้ายังคงข่มไว้ไม่มีผู้ใดสังเกตออกเด็ดขาดหลีกิมฮวงยังคงเดินอย่างปลอดโปร่งสบายแม้นับว่าเดินอยู่ในท้องพระโรงหลีกิมฮวงก็เป็นคนเช่นนี้เอง มีว่าผู้ใดต่างไม่มีปัญญาแก้ไขให้เปลี่ยนแปลได้ สตรีที่อ้วนที่สุดนางนั้นหยีในตาลงแล้ว ความจริงในตาของนางอาจไม่เล็ก แต่ตอนนี้ถูกไขมันบนใบหน้าของนางเบียดจนเหลือเส้นเดียว ความจริงคอของนางอาจบางทีไม่สั้นแต่ตอนนี้ถูกไขมันเป็นชั้นๆที่ใต้คางกองไว้จนเต็มแล้ว นางนั่งอยู่ในที่นั้นนับว่าคล้ายภูเขาลูกหนึ่ง ภูเขาเนื้อหลีกิมฮวงยืนสงบนิ่งอยู่เบื้องหน้านาง ยิ้มพลางกล่าวเสียงราบเรียบ ใต้หัวหีหนึ่งพ่อศักดิ์ โพธิสัตว์หญิงเริงสำราญ ดวงตาสตรีนางนั้นลุกวาวกล่าวว่า ท่านรู้จักเรา เลื่อมใสมานานอย่างยิ่ง แต่ท่านกลับไม่ได้หลบหนี ฮ่าข้าพเจ้าใหญ่ต้องหลบหนี หนึ่งพ่อศักดิ์ก็หัวร่อด้วยแล้วตอนนางเริ่มหัวร่อยังไม่มีความเปลี่ยนแปลใดๆแต่ในฉับพลันนั้นไขมันทั่วร่างนางเริ่มสั่นกระเพื่อมขึ้นแล้ว ผู้คนทั่วทั้งห้องพลอยต้องสั่นสะเทือนตามนาง บุรุษเสื้อเขียวผู้หนึ่งที่ความจริงฟุบอยู่บนหลังนาง ถึงกับถูกดีดกระเด็นไปได้ ถ้วยจานชามบนโต๊ะกระทบกันดังตึงๆตังๆราวแผ่นดินไหว โชคดีที่นางหัวร่อชั่วขณะก็ระงับไว้ ถลึงจ้องหลีกิมฮวงพลางกล่าว เราแม้ยังมิทราบว่าท่านเป็นใครแต่เจตนาการมาของท่านเรากลับทราบแล้ว อ้อ ท่านมาเพราะน้ำเฮียกจื้อใช่หรือไม่ ใช่ นางข้าศิษย์รักคนนั้นของเราก็เพราะท่านใช่หรือไม่ ใช่ ดังนั้นท่านจึงคิดมาช่วยเหลือนาง ใช่ ไตหัวหีหนึ่งพ่อศักดิ์หยีตาลงอีกครากล่าวอย่างยิ้มแย้ม คิดมิถึงท่านยังเป็นบุรุษที่พอมีมโนธรรมอยู่บ้าง นางยอมฆ่าคนเพื่อท่านกลับไม่อาจนับว่าไร้คุณค่าได้ นางยกหัวแม่มือขึ้นชูแล้วกล่าวต่อไป แต่น้ำเฮียกจื้อก็นับเป็นสตรีที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งได้จริงๆ ถือคุณธรรมมีความกล้านางฆ่าศิษย์ของเราแล้วมิเพียงไม่หนีเท่านั้นยังกล้ามาพบเรา เมื่อก่อนเราคิดไม่ถึงว่านางจะเป็นคนเช่นนี้ นับว่าพอเป็นคู่กับท่านอย่างเหมาะสมได้จริงๆลี้กิมพวงไม่ได้โต้เถียงอย่างไรกลับยิ้มพลางกล่าว หากนึงพ่อศักดิ์ยินยอมส่งเสริมข้าพเจ้าจะตื้นตันพระคุณยิ่ง ท่านคิดจะพานางไป ใช่ หากเราฆ่านางไปแล้ว อย่างนั้น ข้าพเจ้าอาจบางทีจะล้างแค้นแทนนาง ใต้หัวหีหนึ่งพ่อศักดิ์หัวร่อขึ้นอีกครากล่าวว่า ประเสริฐมากท่านไม่เพียงมีมโนธรรมเท่านั้นยังมีขวัญดีอีกด้วย เรากลับเสียดายจนไม่อาจตัดใจฆ่าท่านจริงๆนางพอเหยียดเท้าบุรุษที่ฟุบอยู่บนเท้านางพลันกระดอนขึ้นไปกล่าวว่า ไปรินสุราให้อาคันตุกะท่านนี้ บุรุษผู้นั้นสวมเสื้อผ้าสีม่วงขลิบริมด้วยลายดอกรูปกายไม่เตี้ยแต่ตอนนี้คล้ายดังกับหดลงไป ใบหน้าถึงกับพอกแป้งหนาไว้อีกชั้น ดูองคาพยพบนใบหน้าดูดวงตาของมัน คิดว่าเมื่อการก่อนจะต้องเป็นบุรุษหล่อเหลาอย่างยิ่ง คนที่รู้จักมันในการก่อนๆน่ากลัวคาดฝันไม่ถึงว่ามันจะกลายเป็นสภาพนี้ได้ และเห็นมันประคองจอกสุราทองคำส่งมาถึงเบื้องหน้าหลีคิมพวงหัวร่อหิฮะพลางกล่าว เชิญ คนที่ตกมาอยู่ในสภาพนี้แล้วถึงกับยังหัวร่อออกได้ หลีคิมพวงต้องลอบถอนหายใจยื่นสองมือไปรับจอกทองคำแล้วกล่าว ขอบคุณ มิว่าต่อผู้คนใดหลีคิมพวงต่างให้ความเกรงใจอย่างยิ่ง เพราะมีความรู้สึกคนย่อมเป็นคน หลีคิมพวงไม่ปรารถนาทำร้ายผู้ใดเสมอมา แม้นับว่าคนผู้นั้นจะทำร้ายตัวเองก็ตาม จอกทองคำนี้ใหญ่อย่างยิ่งพอจะบรรจุได้ครึ่งบาททีเดียว หลีกิมฮวงยกจอกดื่มแห้งๆไปในรวดเดียว หนึ่งพ่อสักหัวร่อพลางกล่าวประเสริฐคอสุราอันประเสริฐ บุรุษที่มีคอสุราแข็งจึงนับเป็นบุรุษอันประเสริฐ พวกบุรุษเหล่านี้ของเราไม่มีผู้ใดทัดเทียมท่านได้ บุรุษที่สวมเสื้อสีม่วงขลิบลายดอกประคองจอกสุรามาให้อีกหัวร่อฮิฮิพลางกล่าว หลีทำหวยดื่มพันจอกก็ไม่เมาเชิญความจอกนี้อีกครั้ง หลีคิมฮวงตะลึงลานทันที บุรุษนี้ถึงกับรู้จักตน หนึ่งพ่อศักดิ์ขมวดคิ้วกล่าว เจ้าเรียกมันเป็นหลีถ้ำหวยหลีถ้ำหวยใด บุรุษผู้นั้นกล่าวอย่างยิ้มแย้ม หลีถ้ำหวยมีเพียงคนเดียวก็คือเซี่ยวหลีป่วยต่อหลีคิมพวงซึ่งมีเกียรติภูมิกระเดื่องเกรียงไกรในแผ่นดินยุคนี้ ใต้หัวหีหนึ่งพ่อศักดิ์ตะลึงลานไปบ้างแล้ว สายตาทุกผู้คนในห้องต่างจับมองจนเหลือกค้างไปสิ้น เซี่ยวหลีป่วยต่อ ใน10 กว่าปีนี้แทบไม่มีผู้ใดในวงพวกนักเลงจะมีชื่อเสียงกระเดื่องดังเทียบเท่า ใต้หัวหีหนึ่งพ่อศักดิ์พลันหัวร่อเสียงก้องอีกครากล่าว ประเสริฐมากรับฟังมานานว่าเซี่ยวหลีถ้ำหวยไม่เพียงมีขวัญดีเท่านั้น ยังเชี่ยวชาญในสุรานารีวันนี้ได้เห็นนับว่าสมจริงดั่งคำเล่าลือ นอกจากท่านแล้วผู้อื่นต้องไม่มีขวัญเข้ามาที่นี้แน่นอน บุรุษผู้นั้นหัวร่อฮิฮิแล้วกล่าว มีดบินของเซี่ยวหลีป่วยตอไม่เคยผิดเป้ามาเลยนี่จึงสมคำฝีมือสูงขวัญกล้าแข็ง หลีคิมพวงที่จับตามองหน้ามันตลอดเวลาตอนนี้อดมิได้ต้องถาม แต่มิทราบท่านที่นับถือคือ บุรุษผู้นั้นกล่าวอย่างยิ้มแย้ม เซี่ยวหลีถ้ำหวยนับเป็นผู้สูงศักดิ์ลืมง่ายได้จริงๆ กระทั่งสหายเก่าก็จำไม่ได้แล้ว หนึ่งพ่อสักตาเป็นประกายวาวกล่าวอย่างยิ้มแย้มอีกครั้ง มาดฝ่ายมันจำตัวท่านไม่ออกแต่เพลงกระบี่ของท่านมันต้องรู้จักแน่จำได้แน่ บุรุษผู้นั้นหัวเราะคักคักกล่าว เพลงกระบี่ของข้าพเจ้ากระทั่งข้าพเจ้าเองก็ลืมไปแล้ว หนึ่งพ่อศักดิ์กล่าวช้าๆ ท่านมิได้ลืมรีบไปนำกระบี่ท่านมา บุรุษผู้นั้นกลับอยู่ในโอวาทอย่างยิ่งเดินไปที่ด้านหลังโดยดี ที่ด้านหลังยังมีเสียงมีดเสียงกระทะกลิ่นหอมโชยออกมาเป็นระยะระยะ อาหารที่ผัดครานี้เป็นขาหมูผัดแห้งซึ่งเป็นอาหารที่มีชื่อของคุณหนำกุยจิว บุรุษผู้นั้นแม้มีร่างที่งอคุ้มเล็กน้อยแต่ยามเดินกลับไม่เชื่องช้า ไม่ถึงอึดใจก็ประคองกระบี่ยาวฝักดำมาเมื่อมออกมา หนึ่งพ่อสักหัวร่อพลางกล่าว มาแสดงให้มันดูสักกระบวนท่าหนึ่ง ในเสียงหัวร่อนางเหวี่ยงไก่ทอดครึ่งตัวในมือไปที่บุรุษผู้นั้น มีเสียงติงดังเบาๆประกายกระบี่กระจายขึ้นวูบหนึ่ง บุรุษผู้นั้นเบี่ยงกายชักกระบี่ประกายกระบี่พุ่งวาบจุดรุ้งยาว ดอกดวงกระบี่เป็นจุดแต้มไก่ทอดกว่าครึ่งตัวกลายเป็น4 ชิ้นเสียบอยู่บนตัวกระบี่หมดสิ้น หลีคิมฮวงร้องโพล่งขึ้น กระบี่อันยอดเยี่ยม หลีคิมฮวงนึกไม่ถึงจริงๆเพลงกระบี่ของบุรุษผู้นี้จะสูงส่งถึงป่านนี้ได้ ลงมือรวดเร็วถึงป่านนี้ได้แต่ที่ประหลาดยิ่งคือ เพลงกระบี่ที่มันใช้มาในคราวนี้ หลีคิมฮวงถึงกับคุ้นตาอย่างยิ่ง คล้ายเคยเห็นในสถานที่ใดมาและก็คล้ายเคยประมือกับมันมาด้วย บุรุษผู้นั้นเดินหัวร่อฮิฮิเข้ามากล่าว ไก่ทอดนี้ยังมีรสชาติไม่เลวเชิญหลีถ้ำหวยชิมสักชิ้น ไก่ทอดสีเหลืองอร่ามเสียบอยู่บนกระบี่ประกายเขียวเรืองนับว่าดึงดูดผู้คนได้เป็นพิเศษจริงๆประกายกระบี่เขียวเรืองราวเป็นน้ำค้างบนยอดหญ้า หลีคิมฮวงตะลึงลานไปทันทีแทบอดมิได้ต้องร้องโพล่ง เตาะเช้งเกี่ยม กระบี่ชิงรัก กระบี่ในมือของบุรุษผู้นี้ถึงกับเป็นเตาะเช้งเกี่ยม จับตามองดูบุรุษผู้นี้ตลอดร่างหลีคิมฮวงเย็นเฉียบไปแล้วร้องเสียงแหบพร่า อิ่วเล้งเซงหรือท่านที่นับถือคืออิ่วเล้งเซงจึงจู้ของหมู่ตึกช้างเกี่ยมซัวจึง บุรุษผู้นั้นหัวร่อฮิฮิกล่าว สหายเก่าย่อมเป็นสหายเก่ายังไม่ได้ลืมข้าพเจ้า มันคล้ายดังหัวร่อมากเกินไปแป้งที่พอกบนหน้าจึงร่วงพรั่งพรูลง เป็นอิ่วเล้งเซงจริงๆ เป็นบุรุษหนุ่มกรุ้มกริ่มเจ้าอารมณ์บุรุษหนุ่มที่เย่อหยิ่งโอหังของเมื่อ2 ปีก่อนนั้นจริงๆหลีคิมฮวงรู้สึกขนลุกเกลียวทั้งร่างนับว่าคาดฝันไม่ถึง บุรุษหนุ่มผู้นั้นจะกลายเป็นสารรูปเยี่ยงนี้ได้ หลีคิมฮวงมิเพียงเศร้าเสียใจแทนมันเท่านั้น ยังเสียดายแทนมันอย่างยิ่งด้วย แต่ตัวอิ่วเล้งเซงเองกลับคล้ายชาด้านไปแล้วใบหน้ายังมีรอยยิ้มแย้มแจ่มใส รูดไก่ทอดที่เสียบบนปลายกระบี่ออกช้าๆเลือกชิ้นมันที่สุดขึ้นมายัดเข้าปากเคี้ยวแล้วพึมพำวิเศษนับว่ามีรสผิดกับที่อื่นๆมีโอกาสได้รับประทานไก่ทอดเยี่ยงนี้นับเป็นลาภปากได้จริงๆหนึ่งพ่อสักหัวร่อพลางกล่าว คนครัวของช้างเกี่ยมซัวจึงไม่สามารถทอดไก่รสนี้หรือไร อิ่วเล้งเซงถอนหายใจกล่าว ไก่ทอดที่มันปรุงมานับว่าคล้ายท่อนไม้ไม่ผิดเพี้ยน หนึ่งพ่อสักกล่าวอีก หากมิใช่เราท่านจะมีโอกาสกินไก่ทอดเยี่ยงนี้ ไม่มีโอกาสได้รับประทาน วันเวลาที่ท่านอยู่กับเราเบิกบานใจหรือไม่ เบิกบานใจแทบตาย น้ำเฮียกจื้อกับเราหากให้ท่านเลือกคนหนึ่งท่านเลือกผู้ใด อิ่วเล้งเซงคล้ายดั่งคิดจะคลานขึ้นไปบนขานางอีกแล้วหัวร่อฮิฮิกล่าว ย่อมต้องเลือกหนึ่งพ่อศักดิ์ของพวกเรา หนึ่งพ่อศักดิ์ลูบท้องมหึมาของนางพลางหัวร่อเสียงดังก้องกล่าวว่า วิเศษเด็กน้อยนี้ยังนับว่ามีสายตาไม่เสียทีที่เรารักมาเป็นนาน นางพลันชี้คอหอยนางพลางกล่าวมาแทงที่นี้เราซักกระบี่หนึ่งให้หลีถ้ำหวยดู อิ่วเล้งเซ็งรีบร้องเยี่ยงนั้นไม่ได้หากทำอันตรายหนึ่งพ่อสักไปยังจะทนทานได้อย่างไรข้าพเจ้าก็ต้องเจ็บปวดใจจนตายตามด้วย หนึ่งพ่อศักด่าอย่างยิ้มแย้ม เจ้าเล่ห์น้อยอาศัยท่านก็สามารถทำอันตรายเราได้วางใจแทงมาเถิด นางถึงกับเงยหน้ายืดคอรอคอยอยู่จริงๆ อิ่วเล้งเซ็งลังเลใจยิ่งกรอกในตาไปมาพลันร้องขึ้น ตกลง แลเห็นประกายพุ่งวาบดุจสายฟ้ารวดเร็วยิ่งกว่ากระพริบตา ความรวดเร็วในเพลงกระบี่ของอิ่วเล้งเซ็งแม้ยังไม่ทัดเทียมอาหุย แต่ก็นับเป็นสุดยอดฝีมือของบูลิมได้คนหนึ่ง หลีคิมฮวงเคยประมือกับมันมาย่อมเข้าใจเพลงกระบี่ของมันกระจ่างยิ่ง หนึ่งพ่อศักดิ์นั่งตัวตรงอยู่ในที่นั้น ถึงกับไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว หากนางเป็นบุรุษ นับว่าคล้ายพระสังฆจายจริงๆประกายกระบี่ได้วูบเข้าใส่คอหอยนางดั่งสายฟ้าแล้ว อิ่วเหลงเซงไม่เพียงมีเพลงกระบี่เร็วเท่านั้น เตาะเฉงเกี่ยมในมือยังนับเป็นกระบี่คมกริบที่เพียงเป่าเส้นผมใส่ก็ขาดสะบั้นได้ หลีกิมฮวงทราบความคมของกระบี่เล่มนี้กระจ่างยิ่ง หลีกิมฮวงไม่เชื่อผู้คนที่มีร่างกายเป็นเลือดเนื้อสามารถต้านกระบี่นี้ได้ มีเสียงร้องด้วยความแตกตื่นร่างอิ่วเหลงเซงถึงกับกระดอนออกไป หล่นลงบนตักสตรีร่างอ้วนที่นั่งอยู่ทางด้านข้างหลีกิมฮวง สตรีนางนั้นหัวเราะคิกคิกโอบมันไว้แนบแน่น มองกระบี่เล่มนั้นอีกครั้งยังคงปักอยู่บนคอของนึงพ่อศักดิ์ แต่นึงพ่อศักดิ์ยังนั่งอยู่เป็นปกติสุขในที่นั้น จ้องมองหลีกิมฮวงด้วยสีหน้าแย้มยิ้มแจ่มใส หลีกิมฮวงนับว่าไม่มีปัญญาส่งเสียงได้อีกแล้ว หนึ่งพ่อศักดิ์ถึงกับใช้ไขมันในลำคอหนีบกระบี่เล่มนั้นไว้ พลังวิชาเยี่ยงนี้ผู้อื่นไม่เพียงไม่เคยเห็นเท่านั้นกระทั่งยังไม่เคยได้ยินเลย ได้ยินนางหัวเราะคิกๆแล้วกล่าว สตรีที่อ้วนก็มีคุณความดีของสตรีอ้วนอยู่ วาจานั้นบัดนี้ท่านยอมเชื่อถือแล้วกระมัง